ถ้าวัวเป็นสัดเงียบเราจะแก้ไขยังไงเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับสวัสดีครับผมอันไร่นาฟาร์มครับครับหลายท่านนะครับมีปัญหาว่าวัวเป็นสัดนะครับแล้วสัดแล้วมันวัวเป็นสัดเงียบนะครับแล้วทีเนี้ยนะครับวิธีการที่เราจะแก้ไขนะครับเรื่องของการเป็นสัดเงียบของวัวนะครับ เราต้องรู้จักสาเหตุก่อนครับว่าสาเหตุหลักๆแล้วนะครับปัญหาที่วัวเป็นสัดไม่ชัดเจนนะครับมันเป็นเนื่องมาจากนะครับเนื่องมาจากว่าไอ้ตัวร่างกายของเขาเองนะครับมันไม่สมบูรณ์มากพอมันอาจจะขาดสารอาหารต่างๆที่อยู่ในร่างกายที่เขาต้องการนะครับเมื่อร่างกายนะครับเมื่อร่างกายมีความต้องการสารอาหารแต่ความต้องการสารอาหารนั้นไม่เพียงพอนะครับมันก็ส่งผลถึงระบบสืบพันธุ์ที่นะครับที่ไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับซึ่งหลายท่านนะครับเมื่อความสมบูรณ์พันธุ์ไม่ดีบางตัวอาจจะไม่กลับสัดแต่บางตัวนะครับกลับสัดแต่เป็นสัดเงียบนะครับวิธีการแก้ไขที่ดีนะครับก็คือการนะครับเพิ่มแร่ธาตุที่มันขาดไปวัวคุณอาจจะอ้วนก็จริงแต่นะครับมันก็ยังมีสารอาหารหรือธาตุอาหารต่างๆที่เขาต้องการที่มันขาดไปนะครับอย่างเช่นนะครับถ้านะครับถ้าวัวเป็นสัดไม่ชัดเจนสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือหนึ่งอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าให้อาหารเสริมพวกพรีมิกนะพวกอาหารเสริมต่างๆที่เขาขายตามท้องตลาดนะครับอาจจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับคุณลองหาไปใช้ดูนะครับถ้าใช้ตัวนี้แล้วแนะนำว่าให้ใช้หลายอย่างควบคู่กันไปเลยนะครับเช่นนะครับคุณใช้พรีมิกไปแล้วนะครับอาจจะฉีดด้วยบำรุงด้วย เอ ดี สาม อี นะครับ และก็อันตัวที่สามนะครับตัวที่สามก็คือฉีดด้วยวิตามิน E ซีลีเนียมนะครับซึ่งสามตัวนี้มันจะช่วยบำรุงหลายๆอย่างนะครับพวกพรีมิกนะครับก็จะมีแร่ธาตุค่อนข้างครบนะครับพวก เอ ดี สาม อี นะครับก็จะเป็นพวกหลักๆ D และ E นี่แหละครับก็จะช่วยในตัวนี้ส่วน E ซีลีเนียมเนี่ยก็ก็คือตัววิตามิน E ซีลีเนียมนี่แหละครับก็จะช่วยในบำรุงระบบสืบพันธุ์ให้ดียิ่งขึ้นจะช่วยกระตุ้นให้วัวของเรานั้นนะครับมีการเป็นสัดที่ชัดเจนนะดังนั้นการแก้มันมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสัดแล้วมันเป็นสัดไม่ชัดแต่ถ้าวัวใครไม่เป็นสัดเลยนะครับก็แนะนำว่า บำรุงให้สมบูรณ์ก่อนถ้าบำรุงไม่สมบูรณ์อาจจะต้องเหนี่ยวนำแค่นี้นะครับปัญหาของการ ที่วัวไม่เป็นสัดหรือเป็นสัดไม่ชัดเจนก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับคลิปนี้สั้นๆเอาให้กระชับที่สุดนะครับซึ่งใครสามารถทำเองได้หาซื้อได้ที่ไหนนะครับก็ติดตามคลิปต่อไปครับว่า ผมจะบอกว่าไปซื้อที่ไหนเอาคลิปนี้แหละสั้นๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ